สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ เอ่อ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ การแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าตัวเองเกิดลัคนาอะไร ดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไรนะคะ ก็เข้าไปได้ที่เพจดูดวงแบบตะวันตก by Annie Holo นะคะ หรือว่าจะถามในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะคะ สิ่งที่จำเป็นต้องใช้ก็คือวันที่คุณเกิด เดือนที่คุณเกิด และปีคริสตศักราชที่คุณเกิด และสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเวลาที่คุณเกิดนั่นเองนะคะ การดูดวงความรักเนี่ยเราจะเน้นดาวศุกร์นะคะ เป็นหลักนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด อ่านดวงความรักดี แต่ว่าทำไมฉันไม่ดี แสดงว่าองศาของคุณยังไม่ได้นะคะ การแบ่งองศาทางตะวันตกเนี่ยจะ แบ่งเป็นสามช่วงนะคะ ก็คือช่วง ศูนย์ถึงเก้า แล้วก็ สิบถึงสิบเก้า นะคะ แล้วก็ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า นะคะ การแบ่งองศา เพราะฉะนั้นองศาในการดูดวงเนี่ยสำคัญมากๆ และเวลาเกิดจึงสำคัญมากๆเช่นกันนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการกดติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ได้กำลังใจที่ดี จากหลายๆคนมากๆ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะ ในเดือนกุมภานะคะ เดือนแห่งความรักนี้นะคะ ดาวของคุณเนี่ยดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่เรือนที่ห้านะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ในเรื่องของการงานคุณจะนำผลงานออกสู่สาธารณะดีมากนะคะ จะเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ อยากให้คุณทำนะคะ อะไรก็แล้วแต่ อาจจะเคยทำมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ผลตอบรับที่ดี ในช่วงเดือนกุมภาอยากให้คุณทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้รับผลตอบรับที่ดี ส่วนในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามานะคะ เพราะว่าเรือนที่ห้าหมายถึงความรักความโรแมนติกทั้งหลายนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ก็ลองดูนะคะ ก็สำหรับคนบางคนที่มีปัญหาอยู่ มันถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องจบแล้วเช่นกันนะคะ เพื่อรับ energy ใหม่ๆของดาว พฤหัสที่อยู่ในราศีธนูนะคะ เรามาดูไพ่กัน ไพ่ตรงกลางนะคะ เป็นไพ่สองถ้วยไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ไพ่สองถ้วย ไพ่สองเหรียญ ไพ่สองเหรียญกับไพ่สองดาบนะคะ มาพร้อมกันนะคะ สองเหรียญกับสองดาบ ก็คือสองเหรียญ อ่า สองเหรียญคือการกลับไปกลับมานะคะ คนรักที่มีปัญหากับเราเนี่ย เหมือนกับว่าเราก็ตัดไม่ขาดนะคะ ไปไปมามา จะเลิกก็ไม่เลิก จะเอายังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็ไปไปมามา และทีนี้ดาวจันทร์อย่าง ดาบเนี่ย สองดาบก็คือมีรูปดวงจันทร์อยู่ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นช่วงอารมณ์ความคิดนะคะ จะคิดว่าจะเอายังไงดี ฉันจะเอายังไงดี ตัดสินใจยังไงดี จะไปไม่ไป จะเลิกไม่เลิก จะเห็นแก่ครอบครัว หรือว่าฉันจะ move on ดี ก็คือไพ่เฉลยนะคะ การไปข้างหน้า แล้วไพ่ อ่า สี่ไม้เท้าคือ เฮ้ย เราเคยอยู่เป็นครอบครัวนะคะ เราเป็นห่วงนั่นนู่นนี่สารพัดนะคะ ก็คือ ให้คุณใช้สัญชาตญาณของคุณนะคะ ในการตัดสินใจ ถ้าคุณคิดว่าการอยู่เป็นครอบครัวมันดี มันดีกับ เหมือนกับว่าดีกับคนอื่น แล้วก็ดีกับตัวเอง หมายคือดีกับคนอื่นคือดีกับใคร ก็คือดีกับลูกของเรา ดีกับคนในครอบครัวของเรา เราอาจจะมีแบบว่า มีพันธะผูกพันเกี่ยวกับเรื่องบ้าน นั่นนู่นนี่อยู่นะคะ ก็อยากให้คุณคิดดีๆ ว่าถ้าอยู่ตรงนี้มันทุกข์มากไหม ก็คือเหมือนคุณน่ะก็ทุกข์แหละ ทุกคนมีปัญหาความรักทุกหมดทุกคนนะคะ แต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นไพ่ The Hermit นะคะ เป็นตัวตนของคุณเองคือคนราศีกันย์ ก็อยากจะบอกว่าคุณจะหาทางออกได้นะคะ คือเนี่ยเหมือนก็มีประสบการณ์ คน คนแก่คนนี้นะคะ มีประสบการณ์ มีแสงเทียนนะคะ นำทาง ก็อยากจะบอกว่าปัญหาทุกๆปัญหาที่คุณเผชิญมาเนี่ย คุณสามารถ เหมือนกับว่าสามารถหาทางออกได้นะคะ เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไร บางที คุณเป็นคนธาตุดินเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างอดทนนะคะ อดทนกับปัญหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ปัญหาอะไรเข้ามาถ้ามันแบบ เต็มที่แล้วเนี่ย คุณก็จะแบบ เปิดใจยอมรับมันนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ คนธาตุดิน แต่ว่าในเดือนนี้นะคะ อยากให้คุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะ ไม่มีอะไรมากเลย ในเดือนนี้ในการตัดสินใจ แต่ในเรื่องราวของความรักเนี่ยจะบอกว่า สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ อ๋อ อยากจะบอกว่าคนถ้าเกิดว่าคุณดีลกับคนราศีธาตุไฟ คุณอาจจะมีปัญหานะคะ การไปไปมาๆนะคะ ไพ่สองใบนี้ คนธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ และทีนี้คนธาตุน้ำคืออะไร คนธาตุน้ำคนที่มีปัญหากับคุณนะคะ โดดเด่นคือคนกรกฎนะคะ ไพ่ Chariot เป็นตัวแทนของคนราศีกรกฎ แต่ก็มีคนมีน พิจิก แล้วก็กรกฎก็คือสามราศีนะคะ เป็นไพ่ของคนธาตุน้ำนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนพวกนี้แล้วมีปัญหานะคะ ก็อย่างที่บอกว่า ให้คุณใช้ สติปัญญาของคุณ คนราศีกันเป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็ใช้ เดือนนี้ต้องใช้ความสามารถของไพ่ The High Priestess ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้มาแล้ว เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ และสำหรับคนที่เป็นโสดมากๆนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าจะมีคนเข้ามา ยิ่งมีดาวศุกร์อยู่ในราศีกันนะคะ ดาวพฤหัสมาแล้ว ดาวพฤหัสอยู่ จะทำมุมสแควร์ถึงมีนกัน แล้วก็เล็งเมถุนนะคะ ถ้าองศาคุณได้คุณจะเจอคนคนนั้นแน่นอนนะคะ เป็นลักษณะของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นลัก แล้วก็จะมีเป็นลักษณะของชาวต่างชาติด้วยด้วยนะคะ ไพ่ Chariot หรือจะเป็นคนที่ ทำงานในเครื่องแบบนะคะ เป็นคนในเครื่องแบบได้นะคะ ทหารตำรวจนะคะ ข้าราชการทั้งหลาย แล้วก็เป็นคนธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนคุณด้วยนะคะ คนราศีกันนั่นเอง และทีนี้ไพ่ The Romance Angel บอกว่าอะไรคะ Give your relationship a chance ก็คือ อย่างที่บอกบางคนเห็นกับครอบครัวนะคะ ให้โอกาสคนรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ลองดูลองเชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะว่ามันจะโอเคไหม แต่สำหรับคนที่ฉันไม่โอเคนะคะ ก็ให้คุณนะคะ stay optimistic about your love life นะคะ ขอโทษนะคะว่ามันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า ก็คือมันแปลได้ว่า positive thinking นะคะ ให้คุณคิดบวกนะคะ แล้วก็ have faith นะคะ แล้วก็ bring your romance นะคะ ก็คือแบบว่าให้คุณแบบมีความเชื่อนะคะ เชื่อในความรักของคุณนะคะ เชื่อเถอะว่าความรักมันดีๆ มันยังมีนะคะ บางคนเจอมาหนักมากนะคะ และทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่โซเมตนะคะ อย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสมาแล้วนะคะ ก็จะพาเนื้อคู่ของคุณเนี่ยมาพบคุณแน่นอนนะคะ อยากให้คุณรอนิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนราศีกันย์มากๆค่ะ